ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับ ผู้ที่รักความยุติธรรมทุกท่านพร้อมนะครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านอีหลุงบ้านจำปา นะครับหลังจากเสร็จภารกิจที่ศาลากลางจังหวัด นะครับแล้วก็ที่ว่าการอำเภอเดินทางมาถึงครับน้ำขึ้นครับเนื่องจาก ฝนตกครับ เนื่องจากฝนตกนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันในการบรรยากาศตกสะดุ้งนะครับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อันนี้มันเกิดมาจากฝนตกป่ะแม่ ฝนไม่ได้ตกกันบ่ อ้าว เห็นบ่เห็นบ่ ครับ
มันเป็นน้ำปลา
โอ้น้ำปลาบ่นี่ โอ้น้ำปลาขึ้นมันขึ้นน้ำข้าวปุ้นนี่บ่
น้ำปลาคือน้ำข้าวปุ้นน้ำปลาน้ำ
บางทีออกสีจังที่เห็นบ่ น้ำเงี้ยวน้ำ ครับป้ากันได้เจ้าของแล้วเลยนี่
ได้ของนึงได้
มีแต่ของง่ายๆนะบัดทีเนี่ย
กลับบ้านเพื่อของแล้ว
ครับพี่น้องครับนี่คือประชาชนที่อาศัยอยู่เขตละแวกนี้นะครับบ้านอีหลุงกับบ้านจำปา ครับเป็นรอยต่อกันนะครับกับพ่อได้กินอยู่ครับพี่น้องครับเมื่อมีน้ำมาสะดุ้งทำงานทันทีนะครับ พี่น้องมาเบิ่งกันไปน้ำกัน สดๆนะครับเด้อนี่ครับวิถีชีวิตนะครับการเอาตัวรอด การเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ เอาตัวขึ้นมาก็ได้ตัวเดียวนี่ก็ว่าได้สองของสามของอีก โอ้นำเข้าข้อมูลนั่นเป็นเท็จได้นี่ผิดกฎหมายได้นี่
มาเบิ่งในของ
ไอ้ยะ ขออนุญาตบาดเนี่ยเอาฝ้าประกอบเขาจะเสียวหมดก่อน เสียมันถึงหูเนี่ย <laughs> โอ้ยแต่ละอีแม่ โอ้ข่อยว่ามันเล่าตัวแม่ปลากระเดิด ปลาสลิดปลากระเดิด โอ้โหมีแต่ตัวยังไงพี่น้องเอ้ยอย่าไปเตะของอย่าของลงไปพุ่นแล้วส่วนที่ได้ขึ้นเนี่ยน่ะ
ปลาซิวปลาขาว
ปลาซิวปลาขาวปลาขาวหัวแดงนี่บ่
ปลาขาวมุน
ปลาขาวหัวแข็งหัวแข็งนะปลาขาวมนนะครับ ผมว่าเขาแล้วล่ะเนี่ยยกไป อย่าลงโดนหลายมันสิ คนอื่นที่ยกไปกินก่อน ต้องทำเวลาจนอืดหนึ่งจองจำ โอ้ยบางบาบรรยากาศคนเฮาแข็งแรงหลาย ถือตัวใหญ่ในแม่ถือตัวใหญ่ในแม่ โอ้ครับ พูดไปเบิ่งทางพูดเอา น้ำล้นแล้วครับน้ำล้นแล้วเอา ยกแข่งกันดูบาดนี่เอาผู้ใดที่มานู่นกันเด้อบาดนี้เด้อ ผมมามื้อเช้าท่านได้ปันนี่ดิ
ว่า
มามื้อเช้ายังปิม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 นี่อยู่เนี่ย
จักโมงเช้า
มื้อเช้าผมประมาณ 9 โมง 9 โมงมันยังปิมปิมอยู่นี่บ่ได้ล้นปานนี้
9 โมงแต่ ลงก้าอยู่
เจ้าโลกายืนบ่ เจ้ารู้ข่าวมาจากผู้ใดนี่บัดนี้
มาจากน้อง
โอ้น้องไปส่งข่าว
น้องมาจากข้างไงว่าไอ้ป้าน้าหุ่นเรียกมากแล้ว
<laughs> เออตึกเอาป้ายนี่ขึ้นน้ำแน่นี่ผมบอกกันนายกเรามาเอาขึ้นแน่เนี่ย
โอ้ยคือหนักคือหยัง
จังน้อยมันก็ลมลงไปในตัวน่ะ
งออยู่ดี
ครับฝากถึงนายกเลยนะครับกองช่างผู้ใดผ่านไปผ่านมามายกขึ้นแน่เนี่ย มันจะปิวไปน้ำน้ำเด้ของหลวงตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ บ่คือของเด้ตกน้ำไปหมดเลยเนี่ยฝาของปิดดีๆยายคอยแล้วบ่มั่นใจบ่ได้เสื้อสีใดซั่นนี่ ใส่อีแม่เจ้าได้หยังเนี่ย ใส่เบิ่งดูเอาไปไว้บ้านแล้วแม่นบ่
เด็ก
โอ้สิปลาเก่งเอาเงี้ยหยังล่ะน่ะ ฮะ เจ้าไม่ไปแง่ใครมาเด็กมาแต่ไส
ฉันน่ะบ้าน
อ้ยาเจ้ามีหลายปานใด
กูมีแล้ว
ข่อยว่าคันได้สำเนียงไว้กินบ่ดี <laughs> ไก่มดแดงกิโลละ500 300พุ่นแม่ เออ
ของแม่น้อยมัน
โอตีโอแม่น้อยมันเนาะเออตะกี้ผมเคยเอาน้ำไอ้ปลาแดกตอนนี่แม่เคยเสียบ่
บ่อืดเคยคือกัน
เอาฉีกปลาแดกนี่จุ่มลงไปน่ะปลาเข็งมีแต่คัก
เขาซุกก็ได้เขาซุก
ๆเออเขาสุกกับปั้นเนาะเป็นก้อนน่ะเนาะซุมื้อนี่มันก็เลือกกิน
มันอืด
มันมาเลือกกินรสไข่มดแดงพุ่นได้เลยเนี่ย
มันป่าอืด
เอาสาเหตุมาอย่างไอ้ยายเกิดมาอายุจะเลื่อยเครื่องลอยแล้วนี่ยายว่าเกิดมาอย่างยัง ธรรมชาติปลาขึ้นหน่อย กบขึ้นหน่อย เอาวิเคราะห์มา
โอ้จากแล้วมันหน่อยคนกินตายหลาย
คนกินหลายฮื้อเป็นย้อนสาร เป็นย้อนสารเคมี
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
คนเขาสอดคนสารคนตาย
สอดก็มีแม่ฝากถึงซุ่มสอดด้วยอย่าเอาเปรียบกันหลายเด้อเบิ่งเบ็ดขั้นเดียวจังได๋สิไปสู่ซุ่มสอดได้
ก็แต่มันอีกหมดที่หาย
ไอ้เหี้ยเอาฝากบอกแกซุ่มสอดจะมาสอดแถวนี้
เอาแต่ว่า
เออเขาสิมาว่าเฮาดิเออเอาอยู่พ่อเฮาซะสั่น เบยคือปีกไปวิเวก